สวยมาก นี่ค่ะ ทุกคน ดีมาก ดีมากๆเลย นี่นะคะ อืม
เอ้ยทุกคนเห็ดปลวกฝรั่งออกแล้วค่ะ เห็ดปลวกฝรั่งออกแล้ว นี่ดอกเล็กดู นี่ค่ะ อ่อนๆเลยแล้วอันนี้ดอกใหญ่นะก็ยังโอเคอยู่นะคะ ออกแล้ว ดูค่ะความดอก น่ารักมาก เห็ดปลวกฝรั่ง มีทากด้วย นี่ค่ะ นี่นะคะ kehnäsieni นะคะในภาษาฟินิชนะ สามดาวนะคะไม่ต้องต้มนำไปทำอาหารได้เลยนะคะ เห็ดปลวกฝรั่งอ้าวน้องยังไม่ไปอีกหรือ ขอเธอดอกเนี้ย ของใหม่ของใหม่ ดูกลุ่มนี้ดูกลุ่มนี้ดูกลุ่มนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นดอกบาน อู้นิ่มมาก เอออันนี้แข็งโอ้ขา ขาดีเวอร์ ขาดีมาก ดูค่ะ สามดอกน่ารักมาก อ้าวผึ้งหวานหัวแดงทำไม โอ้ไม่อยู่ดอกเดียวเหรออยู่โล่งๆกลางป่าอย่างเงี้ยเหรอกลางป่าอย่างเงี้ยเหรอดูค่ะ โอ้ยทุกคนมันไม่ได้หรอกมันนิ่มอ่ะเสียดายเนาะโอ้ย ไปไปไปโอ้ยดู นิ่มมาก เห็ดปลวกฝรั่งดีกว่า ทุกคนดูดอกนี้สวยมาก นี่ค่ะ โอ้โห ดีเวอร์โอ้โหงามมากทุกคน อันนี้ป่าข้างหลังบ้านพักร้อนบีเองนะคะ เห็ดปลวกฝรั่ง มาเดี๋ยวเราจะมาตัดแฉบๆกันนี่นะคะ ทุกคน ดีมาก ดีมากๆเลย บีมาดูเฉยๆเนี่ยบีไม่คิดว่ามันออกแล้วอะทุกคนเออเพราะบางกลุ่มอะมันแบบบานไปแล้วอะ อะไรก็ไม่รู้ว่างงมากเลย อันนี้ยังไม่ถึงเสาร์อาทิตย์นะเนี่ยที่บีมาเก็บเนี่ยเออ นี่นะคะ อืม ทำต้มยำ ทำพาสต้า นึ่งกับปลา อะไรอย่างเงี้ย คืออร่อยเลยนะคะ อร่อยเลย นี่ หลายคนถามพี่บีเห็ดออกหรือยัง นี่นะคะ อืม ดีงาม นี่ ดอกแก่ก็ได้ไหมแฉบ นี่ อันนี้ตัดให้ดูเฉยๆ ตัดให้ดูเฉยๆ ดู ในตัวเขาจริงๆแล้วอะมันจะไม่มีรสชาติเห็ดนะทุกคน มันแบบ อันนี้นิ่ม มันออกค่อนข้างจืดนะคะ เห็ดไอตัวเนี้ย อู้นอน อันนี้แน่นนี่ เออ แต่สำหรับเบียร์ เบียร์ไปทำพาสต้า แต่เห็ดตัวเนี้ยน่าจะกินได้ เพราะว่ามันไม่มีรังผึ้งใต้ดอกอะทุกคนดูดอกนี้ สวยมาก เหลาเหลา นี่ เอาโอเค เกือบหมดดอก เกือบหมดดอกดู แต่คือ perfect มากเลยเนาะ ความดอกเขาอะดูค่ะ เอากลืนน้ำลายเฉย บาย เอาลืมอีกดอกจ้ะ บาย ดูสิกำลังออกเลย ทุกคนสวยมาก โอ้ดูค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาอีกสองดอกค่อยตัด ดูดอกนี้ perfect perfect ค่ะ นี่ ขายาวด้วย นี่นะคะข้างหน้า โอ้สามเดี๋ยวแวบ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 เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่ เดี๋ยวดูนี่ เห็นแค่เสี้ยวนะเนี่ย เนี่ยมันต้องรุ่นอย่างนี้นี่ นี่ รุ่นอนุบาลเนี่ย นี่ค่ะ <laughs> โอ้ยน่ารักอะ่ะ แต่คือมันแบบยังไม่เยอะเท่าที่ควรอ่ะทุกคน เพราะว่ามันเพิ่งออกเนาะ ออกแล้วแก่เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คงจะค่อยๆออกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ทากตัดทิ้งนี่ ได้ อุ้ยดอก ต้มยำต้องเข้าจ้า ต้มยำกุ้งน้ำใสด้วยนะ ดูค่ะ ดีเนาะ ดีดีดี อู้ เก็บทุกปีก็เอาหูทุกปี นี่นะคะ บีเป็นสไตล์นี้นะคะทุกคน เพราะว่าเห็นมีคนติดตามเก่าๆเหมือนกัน แล้วก็ใหม่อะไรเงี้ย ก็ยังมีคอมเมนต์ที่แบบว่าลบๆบ้างอะไรเงี้ย เออ ติดตามมานานแล้ว ก็ยังจะเก็บเห็ดเหมือนเดิม บีอุตส่าห์เก็บแบบพยายามที่จะถ่ายคลิปแบบนิ่งๆแล้วนะ คือแบบว่าบางคนก็ยังแบบ เฮ้ยบีถ่ายนิ่งๆกว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าตาลายอย่างเงี้ย บีก็เข้าใจนะคะ บีก็พยายามที่สุดแล้วนะ แต่ก็ยังมีบางคนเก็บช้ามากเลย ทำไมไม่ดึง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  ทุกคนเล่าไว้หน่อยที่เข้าใจเถอะ บีเก็บแบบเนี้ย จบนะคะ ขอบคุณค่ะ เนี่ย ถ้าเดินเร็วก็จะได้เห็นอะไรกันใช่ไหมโอ้ขา เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนล่ะ ว้า โอ้ยทากมันก็ใหญ่เกิน นี่ เห็นกันใช่ไหมคะ ได้ดอกก็ยังดี โอเค ทุกคนขณะนี้เป็นเวลาอีกสิบนาทีหกโมงเย็น ดูแดด ดูแดด แดด นู่นยังอยู่ข้างบนอยู่เลย ดูค่ะ แต่ว่ามันลงเร็วมากเลยนะ ไป ไปต่อ ดูตรงนี้สิคะ อ่ะ อันนี้ขาเล็ก อืม ขาเล็กดูขานางงาม ดู อะไรล่ะ อู้ นี่ นี่ มาเจอรุ่นเพ่ รุ่นเพ่ การขอหักนะจ๊ะ เดี๋ยวดูอันนี้สิ อุ้ย ขึ้นลา เดี๋ยวทุกคนบีขอวางที่แบบมอสสวยๆ แล้วเราตัดแล้วมันจะได้สวยๆ นี่นะคะ อืม ดูค่ะ อู้ งาม งาม ได้ไหมเนี่ย อืม จิ๋วดูค่ะ โอ้ย เนาะ เขาเห็นนะ นี่ อู้ ดู ดู เอ้า เดี๋ยว ติด ติด โอ้ ลากไม้ ขาด เออ ทุกคน บีผลัดมาหลายไอ้นี่แหละ บีลืมทุกทีเลย บีกะจะเล่าตอนที่พี่ติ๊กขับรถที่เมืองไทยใช่ไหม เออ กลับเมืองไทยใช่ไหม เออ นั่นแหละ เราก็จะ อ่า พี่ติ๊กก็จะเป็นคนขับรถนะคะ เราก็จะเช่ารถเนี่ยแหละจากบริษัท เออ พอเช่าเสร็จปุ๊บแล้วก็ขับไป แล้วคราวนี้ เอ่อ ไป เอ่อ อ่า อ่า อยู่บนรถอะเนาะ เออ เราไปซื้อของกัน แล้วคราวนี้เราก็กำลังจะขับกลับบ้านใช่ไหม แล้วคราวนี้ เอ่อ พี่ชายบีอะก็นั่งอยู่ข้างๆ เอ่อ ข้างๆกับ อ่า พี่ติ๊กใช่ไหม บีนั่งอยู่ข้างหลังพี่ติ๊ก เออ แล้วคราวนี้ เอ่ มันจะเป็นแบบว่าตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเลี้ยวขวาน่ะ เท่าที่ดูจากป้ายอ่ะเขาคือแบบห้ามเลี้ยวแต่ก็ยังมีคนเลี้ยวอยู่ทุกคนเข้าใจไหมเออตามต่างจังหวัดอ่ะก็ยังมีคนเลี้ยวอยู่แล้วคราวนี้เอ่อมันจะถึงมันจะถึงตรงที่เลี้ยวแล้วอ่ะแล้วคราวนี้บีก็บอกเอ้าแล้วเราจะเลี้ยวได้ไหมหรือว่าเราจะตรงไปอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วคราวนี้เอ่อพี่ พี่ชายบีพี่ชายบีก็เลยว่าเลี้ยวขวาไปเลยเลี้ยวขวามันเลี้ยวได้อะไรอย่างเงี้ยเลี้ยวได้ถ้ามีอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่จัดการเอง <laughs> เลี้ยวปุ๊บตำรวจ ตำรวจ เอ่อ เอ่อเป่านกหวีดอะทุกคนปี๊ดคือแบบว่าให้เลี้ยวให้เลี้ยวจอดอะให้เลี้ยวจอดอะเออพี่ติ๊กแบบโอ้โหกุมขมับเลยอืมฉันบอกแล้วว่ามันเลี้ยวไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยเออแล้วคราวนี้เอ่อพอพอพี่ติ๊กคือเอาง่ายๆว่าฝรั่งเขากลัวในการขับรถที่เมืองไทยแล้วตำรวจเรียกจอดอะทุกคนถ้ามันมีปัญหาอะไรเพราะว่ามันจะส่งผลถึงอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเขาไม่อยากเขาไม่อยากให้มีปัญหาในไทยอะง่ายๆว่างั้นเถอะอืมแต่ใบขับขี่เขาก็เป็นใบขับขี่สากลไงเพราะว่าเขาก็ต้องแบบว่าสมัครทางเน็ตใช่ไหมล่ะเออก่อนที่จะไปขับที่เมืองไทยเขาก็รู้อันนี้นั่นแหละแล้วคราวนี้พอตำรวจจอดปุ๊บพี่ชายบีพยายามจะเอาเงินยัด <laughs> ไม่รู้จะมาดูคลิปนี้หรือเปล่านะพยายามจะเอาเงินยัดเนาะแล้วมันเป็นแบงค์ยี่สิบอะทุกคนเป็นปึ้งอะแล้วตำรวจเห็นแบงค์ยี่สิบอะเขาไม่เอา <laughs> แต่ในนั้นคือแบบเยอะมากมันเป็นปึ้งอ่ะเพราะว่าบีออกมาจากกระเป๋าบีใช่ไหมเป็นปึ้งให้เลยแล้วเขาเห็นแบงค์ยี่สิบเขาไม่เอาจ้าบีก็เลยเออในใจก็เออโอเคโชคดีแล้วเพราะว่าเราเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะไปเสียค่าปรับนะครับ ก็เสียแค่สี่ร้อยไงทุกคนเออแต่ว่าเขาก็ก็คือแบบว่าเอาเออเขาเรียกว่าอะไรนะ copy พาสปอร์ตของพี่ติ๊กไว้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งพี่ติ๊กแบบไม่ชอบไงทุกคนเออนั่นแหละ <laughs> เขากลัวข้อมูลเขารั่วไหลอะไรของเขาก็ไม่รู้มันก็จะประมาณนั้นแหละคือแบบฮามากเลยแล้วแล้วมันก็เลยเป็นที่มาว่าคือในใจอ่ะพอบางพอขับรถมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าตรงไปเลยตรงไปเลยเอาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาพอพี่ติ๊กก็จะจำได้ภาษาไทยอ่ะคือแบบว่าตรงไปเลยแล้วพี่ติ๊กก็จะมาย้อนคือแบบว่าแบบกระแหนะกระแหนเราตลอดเวลาเราบอกว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาได้เลี้ยวขวาได้พี่ติ๊กก็จะบอกตรงไปเลยตรงไปเลย <laughs> คือคำเนี้ยถ้าพูดภาษาไทยพี่ติ๊กรู้เรื่องมากเลยตรงไปเลยตรงไปเลย ไปไปต่อ โอ้แดดส่องมาแล้ว ขณะที่เรานั่ง ตัดขาเห็ดทุกคนดูตาบีโอ้ยงามอุ้ยเดี๋ยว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 ดูดูดูโอ้ถ้าไม่ถึงที่ก็จะไม่เห็นเนาะเดี๋ยวเอานี่ก่อนทั้งนั้นนะ ตอนนี้เห็ดปวกฝรั่งเป็น the best เราก็ต้องเก็บเห็ดปวกฝรั่งก่อนดู ทุกคนดูขา โอ้ งามงาม อืมดูค่ะ เอาอะไรล่ะ เออมันเป็นขาแบบนี้เนาะ เป็นขาแบบตอนแรกอู้ อ้าว <laughs> อู้ไม่แล้วก็อ้าว <laughs> ไป ตลกไหมล่ะเก็บคนเดียวก็ขำอยู่คนเดียวโอ้ยงง เนี่ย เนี่ยมันใช่ไหม โอ้โหโอ้ยผึ้งหวานนะเนี่ยทุกคนดูเมื่อกี้เราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมดู ผึ้งหวาน มันปู เห็ดผึ้งเนยเห็ดเอ่อ อะไรนะ เดินไปดูก่อนเห็ดเอ่อ อันนี้ผึ้งเนย อันนี้ป่าข้างหลังบ้านพักร้อนมีนะ แล้วก็อันนี้คือเห็ดอะไรนะทุกคน <laughs> อะไรนะ น้ำหมากเออขออภัยค่ะโอ้ย เบอร์เบลอมากโอ้โหนี่เห็ดมันปูหมดเลยนี่ เอ้ามีมองมาไกลบีก็ว่าเห็ดอะไร เนี่ยค่ะเห็ดมันปูทั้งหมดเลยดูทุกคนมันเพิ่งขึ้นเนาะดูค่ะเต็มเลย ดูอันนี้เห็ดน้ำหมาก อันนี้เห็ดผึ้งเนย เอาอะไรดีก่อนเอาอะไรก่อนดี โอ้โหนี่เห็ดน้ำหมากเอ้ยไม่ใช่ เออเอาอะไรอะไร อ๋อเห็ดผึ้ง อะไรอะไรอยู่กลางถนนนะเอ๊ะถนนในป่าเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะถนนในป่า อ๋ออันนี้คือเห็ดไอ้นั่นนี่ไอ้อะไรนะ เห็ดมีพิษอะอืม ดูเห็ดผึ้งเอ้ยไม่ใช่โอ้ย เห็ดปลวกฝรั่งไปแล้วอุ้ยได้ดอกนึงว่าไป ได้ดอกนึง ไปเดี๋ยวเรากลับไปเอากลุ่มเดิมมาอุ้ย โอ้ลูกพี่ ใหญ่มาก โอ้ โอ้แต่บลูเบอร์รี่ใดๆดู ดำเมี่ยมเลย เดี๋ยวนะนี่เห็ดปลวกฝรั่ง เรามาถึงตรงนี้เราเจอเราต้องเก็บ โอ้โหข้างหน้าเห็ดปลวกฝรั่ง ทุกคนดู นั่นน่ะขาวๆว่าใช่หมดเลย นี่จ้านี่จ้า อืม ขาไหมนาง ขาไหมนางอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ใช่ อันนี้ใช่ มันก็จะเปราะเปราะนะดอกเขาอะเวลาเขากางออกอะเอ่ยบาน นี่ค่ะ ขึ้นลาไหม อุ้ยลื่นมากเลยน่าจะขึ้นลาเอาอันนี้ ดูค่ะ ซูมเข้าไป ดึง หมุน <laughs> อันนู้นดอกบานไม่เอาอู้อันนี้เดินผ่านก่อนเดี๋ยวเจอกันเราไปเอากลุ่มแรกก่อน นี่อีกดอกนี่อีกดอกอ่ะจะไปถึงหรือเปล่าล่ะ นี่เห็นไหม ฟินเนี่ย ไป เออ ทางบีคิดว่าเราน่าจะรอเห็ด มันปูให้มันโตกว่านี้ก่อน เนาะค่อยมาเก็บดู โอ้สวยงาม สวยงาม อู้ อู้ ดูค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ อืม แข็งดีจริงๆ ดีงาม ดูสิ อืม เต็ม เต็ม ได้ ได้ไม่ได้ต้องเอาไว้ก่อน ของมันน้อย <laughs> ของมันน้อย นี่ บางคนอะชอบแบบ บีพูดสนุกบีทุกคน inner ล้วนๆ <laughs> inner ล้วนๆ ไม่มีบทสคริปต์เนี่ย บีเห็นเห็ดบีก็โอ้โหบีก็โอ้โหตามเห็ดนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ ถ้าดอกจิ๋วก็อ่า ผอมกระหล่องอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้ามันโตมันก็โอ้โหอาหาได้เนี่ย ขายาวก็อืมขาวดู อืม ทุกคนท้องร้องอีกแล้ว เออ หลายคนบอกว่าบีทำไมไม่กินข้าวก่อนมา ทุกคนถึงบีจะเลิกงานอ่ะ บีก็กินข้าวมาก่อนแล้วนะ แต่คือเนื่องด้วยว่า ลำไส้มันไม่ดีไงทุกคน ลำไส้มันแปรปรวน ตอนนี้บีรู้ว่าบีเป็นอะไร ลำไส้มันแปรปรวนไงทุกคน เออ กินไม่กินมันก็ร้อง อืม กินไม่กินมันก็ร้อง ร้อง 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 แต่ถ้าบอกว่าหิวข้าวอ่ะ เออ อันนั้นน่ะ น่าจะ น่าจะหิวจริงๆ แต่ว่านี่กินมาแล้วอ่ะ กินมาแล้วก็ยังจะมาร้องโชว์เหรอ อืม อันเมื่อกี้มันแบบนี่เกินไป ดู เนี่ย มันก็เลยจะเริ่มหิวใหม่ เพราะว่าขาเห็ดเนี่ยแหละ มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ดู ทุกคน ให้มองผ่านเล็บไปนะ ดึงเห็ดจัด ตัดเห็ดจัดเหลืองหมดเลย บีไม่ใส่ถุงมือฝั่งขวาแล้วสังเกตไหม มันตดไง บี บีก็เลยไม่อยากใส่ โอ้ย ตัดไปก็ตดไปมันก็จะใช่หรือ เสียอารมณ์ในการตัดนะ ไป อืม ตรงไหนมีดอกบานให้ไป เพราะว่าเขาจะมีดอกเล็กๆเนี่ยเห็นไหม โอ้ย มันน่ารักจริงๆเลย นี่ค่ะ ดูอันนี้อยู่ข้างแม่นะเนี่ย โอ้ค่ะ นี่ดอกนึง อันนี้คือไม่ไหวจะเคลียร์ อุ้ยแต่นี้นิ่มๆมันเนี่ย อุ้ยตะขาบ โอ้ เพิ่งจะเห็นตะขาบ แต่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก แต่คือแบบว่า มันเป็นตะขาบแบบ เดี๋ยวนะ มันเป็นตะขาบแบบตัวเล็กๆค่ะทุกคน เออ แต่ก็กลัวอยู่ดีนะคะ ว่าไป อืม โอ้ ดูขา ดูค่ะ เนาะ มันขึ้นมาแค่แค่แค่เนี้ยทุกคน แล้วดูขาเขา ดูมอสมันลึกขนาดไหนคิดดู มอสชนะ โอ้โหทุกคนใหญ่มาก โอ้ยให้น้องกินเถอะไป อันนี้คือให้ลูกพี่กินเถอะเพราะลูกพี่ตัวใหญ่จัด โอ้ไม่ไหว ป่านี้แหละขาในตำนานน่ะจำได้ไหม ปีที่แล้วอะของปีที่แล้วโอ้โหขาเห็ด ป่านี้เลย ขายังกระเสาบ้านโอ้ใหญ่เกินบางทีก็ แต่บางป่าก็ขาจิ๋วเล็กกว่านิ้วก้อยอีกอะคือแบบเล็กมาก แบบจะบอบบางเป็นไหน เอายุง อ๋อยุงตัวแรกอะเนี่ยบีใส่เสื้อผ้าหลังจากเลิกงานมาเนี่ยเห็นเสื้อยีนแบบๆใช่ไหม ช่วงนี้อากาศอุ่นนะคะ งงเหมือนกันนะนี่อากาศฟินแลนด์ เพราะมันเพิ่งหนาวไปนะกลับมาอุ่นอีกเนี่ย เอายุงนะคะ ดูขาสิ โอ้จะตัดครึ่งก็ต้องหานี่ต้องเพ่งดีๆนะตรงกลางไหม น้อง ดูแล้วยิ่งอันเนี้ยนะโอ้ตัดทิ้งครึ่งเถอะวะนี่ นี่ ไป โอ้ยงามงามทุกคนดู สี่ดอกห้าดอกหกดอก มันจะได้ไหมอะทุกคนว่าไง ได้ไหมไม่ได้หรอกเอ้าเดี๋ยวปุดปูด เดี๋ยวเดี๋ยว ดึง เอานี่ไงข้างล่างอุ้ยไม่ได้ นี่เดี๋ยวบีต้องดูอีกทีนึงทุกคนดูไม่ได้ละเอานี่ เอานี่ไงนี่ไง เอายุงเฮ้ยตัวเนี้ย นี่ถ้ามาอีกสองวันนี่คือแบบโอ้ทากเยอะจัง มาอีกสองวันหึ่มเลยเนี่ยเต็มป่า ทุกคนเดี๋ยวจะดู ไอไอดอกเนี่ยน่าจะโอเคแต่คือแบบ อีกที่เหลืออีกที่เหลือ เนี่ยเวลาบีผ่าแล้วก็บีเอาไปเข้าอุ้ยกองเอียง ขออภัยค่ะเวลาบีเข้าอบอะบีก็เข้าอย่างนี้เลยนะครึ่งหนึ่งเนี่ยอืม แล้วเวลาเอามา ทำกินนะมันก็แบบ ได้ครึ่งครึ่งอะทุกคนเออมันก็ โอเค อันนี้ให้ทากไปดู ตัวเบลเลอร์ อือไป โอ้ โอ้ยังสวย ดูค่ะดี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  ทุกคนดู อันนี้เหมือนเขาติดกิฟเลยอ่ะน่ารักมาก อืม สองดอกนี้ โอ้น่ารัก โอ้ยขาใหญ่ด้วย อุ้ย อุ้ย ขึ้นลา สาม โอ้ค่ะ อันนี้ไซส์เดียวกันหมดเลยอะเนี่ยไซส์เดียวกันหมดเลย อืม เดี๋ยวพี่จะออกจากป่าแล้วนะทุกคนเพราะว่า พรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวไปทำงานนะคะ เพราะตอนนี้ก็น่าจะประมาณ ทุ่มกว่าๆไหม แต่แดดก็ยังแรงเฮ้ยขอตบยุงอันนี้ก่อน อ่ะ ดอกมันสวยอ่ะขอดอกเออ เออ อืม อืมอุ้ยงาม งาม มันได้ไหมล่ะ ได้ นี่อู้อันนี้ perfect perfect เลย เอากระรอกก็ว่าอะไรมา ว่าอะไรมาแคลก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 อยู่ใกล้ กระรอกปีนต้นไม้ อืม เนี่ย งามจริงๆ เย้ ทุกคนบีคิดว่าเอาอีกเนี่ยข้างหน้าเนี่ยบีก็จะกลับแล้วนะก็เดี๋ยวไว้นั่นแหละเดี๋ยวมาเก็บใหม่นะคะ นี่โอ้โหดูงามมากเลยเดี๋ยวจะพามาเก็บใหม่โอ้โหทุกคนถ่ายรูปถ่ายรูปอันนี้คือแบบ งามมากเลย ไงล่ะขาอืขาลูกดู ขาลูก เดี๋ยวนะ นั่งปุ๊บเจอปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยนะคะ นี่ อุ้ยขา ดู อืม หมั่นเขี้ยวเนาะ มีเพื่อนนี่เก็บสนุกเลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องชวนพี่ปามา วันนี้ไม่ได้ชวนนะเพราะว่าเลิกงานมาปุ๊บบีก็มาเลยบีเลิกก่อนพี่ปาไง เลิกก่อนประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะเออ ก็ไม่ได้รอแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเก็บเห็ดไอตัวเนี้ย อืมแต่มันออกเฉยไงคิดว่ายังไม่ออกด้วยซ้ำ งามงามดู งาม อู้ แชบ นี่ โอเค ถ้างั้นบีกลับบ้านแล้วนะคะ ก็บีฝากทุกคนนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ขอบคุณป่าฟินแลนด์นะจ๊ะ ยุง